ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาลุยตลาดยามเช้านะครับ ตลาด สองฝั่งโขงตลาด ไทยลาวนั่นนะครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ชมบรรยากาศที่ช่วงเช้านี้รู้สึกว่าจะอากาศค่อนข้างหนาวนะครับ นะอำเภอเมืองบึงกาฬครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่า
โอ้วันนี้คนเยอะ
อำเภอเมืองบึงกาฬนี้ช่วงเช้าก็ไม่เช้าเท่าไหร่ครับ3 โมงนะครับ
ผมว่าแล้ว
วันนี้ วันศุกร์นะครับเป็นวันหยุดราชการด้วยก็คนก็รู้สึกว่าจะคึกคักนะครับท่านผู้ชมคนเยอะแยะเลยวันนี้ครับท่านผู้ชม ตลาดสองฝั่งโขงข้าม ข้างๆกับ บึงสวรรค์นะครับท่านผู้ชมก็นานแล้วไม่ได้มา เยี่ยมเยียนนะครับก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวได้เลยนะครับซึ่งเป็นวันใกล้จะสิ้นปีนะครับท่านผู้ชม ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดู ตลาดนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับท่านผู้ชม ก็นานแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับท่านผู้ชม ตลาดนี้ก็ยังเป็นตลาดสองฝั่งโขงอยู่แต่ว่า ขาดอย่างเดียวครับท่านผู้ชมยังไม่มีพี่น้องชาวลาวมาขาย ข้าวขายของเหมือนกับสมัยก่อนนะครับเพราะว่าด่านก็ยังปิดอยู่นะครับแต่ว่าได้ข่าวมาว่าก็จริงไม่จริงนะครับว่าปีใหม่นี้
โอ้
คงจะเริ่มปีใหม่นะครับ พี่น้องชาวลาวเราก็จะมา
นี่เป็นสับปะรด
ขาย ของเหมือนเก่าเหมือนเคยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าพวกของอยู่ของกินครับอันนี้จะเป็นสับปะรดนะครับพ่อค้าก็รูปหล่อด้วยแม่ค้าก็สวยนะครับนั่งขายคงขายดีนะครับวันนี้ขอให้ขาย ได้นะครับ แม่ค้าแม่ขายครับวันนี้ขอให้ขายได้ขายดีนะคนเยอะด้วยนะครับท่านผู้ชม การจะสิ้นปีคนออกมาจับจ่ายซื้อของกันเยอะนะครับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬเรา เป็นจังหวัดที่ปลอด เรื่องจากโรคไข้เจ็บนะครับไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งโขง ฝั่งทางโน้นก็เมืองบึงกาฬฝั่งทางนี้
คนก็เยอะ
ฝั่งทางโน้นก็เมืองปากซันทางนี้ก็บึงกาฬเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะ
ข้ามไปข้ามมาแต่ช่วงนี้ไม่ได้ข้ามนะครับ ด่านปิดก็เลย ต้องอยู่ใครอยู่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมรอจนกว่าด่านจะเปิดนะครับ ก็คงจะเปิดเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมยังไงก็คงต้องเปิดนะครับ เป็นลูกชิ้นนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลยอาหาร ส่วนใหญ่อาหาร สินค้าที่มาจำหน่ายก็จะเป็นพวกของอยู่ของกินของพวกนุ่งห่มนะครับ ของสดของแห้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้นะครับท่านผู้ชม ผลไม้ ต่างๆทั้งหลายนะครับท่านผู้ชม น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆจากสวนนะครับท่านผู้ชม อากาศดีก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมตลาดกันนะครับท่านผู้ชม ใกล้จะปีใหม่แล้วก็เปิดหูเปิดตานะครับท่านผู้ชม มาชมตลาดยามเช้า อากาศดีครับ ถ้าไม่มีแสงแดดไม่จ้านี่ก็คงหนาว แต่ว่าอันนี้แดดจ้านะครับ พอกลางวันมาบึงกาฬนี่จะแดดจะจ้าหน่อยก็ทำให้คลายร้อนไปนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าตกกลางคืนมาก็หนาวเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม หนาวนะ เป็นพื้นที่ที่หนาวนะครับ จังหวัดบึงกาฬเรา เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับภูเขานะครับ มุมนี้ขายอะไรเนาะ โอ้โห ขาย ฝั่งอันนี้ก็จะผลไม้เหมือนกันครับ แตงไทยนะครับ แตงไทยสุก โอ้ แตงไทยไม่ใช่แตงลาวนะ <laughs> แตงไทยครับท่านผู้ชม แตงไทยสุกนะครับ โอ้ อันนี้ก็ขายดี โอ้ มุมนี้ โอ้โห ขายอะไรนี่ โอ้ ขายกระเป๋าครับท่านผู้ชม ขายกระเป๋า โอ้ ดูแล้วราคาแพงๆ ทั้งนั้นเลย 700 800 แต่ไม่รู้ว่าขายตามติดไว้ น่าจะขายตามติดเอาไว้นะ โอ้ แพงนะ แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม กำลังซื้อกันใหญ่เลย โอ้ อ้าว ขายกัน ขายดีครับท่านผู้ชม ซื้อกันใหญ่เลย สินค้าราคาส่วนใหญ่ก็จะไม่แพงนะครับ เครื่องนุ่งห่มนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ของอยู่ของกินก็ไม่แพงครับท่านผู้ชม ตลาดสองฝั่งโขงเรา ราคาย่อมเยานะครับท่านผู้ชม ถ้าใครมาเที่ยวบึงกาฬก็อย่าลืมมาแวะนะครับท่านผู้ชม จะมีวันอังคารแล้วก็มีวันศุกร์นะครับ วันนี้วันศุกร์ โอ้ ขายดีนะ วันที่ กระเป๋า 11 ธันวาคมแล้วนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ธันวาคม 2563 เดี๋ยว 64 ก็จะคงจะเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม อากาศดีมากๆ ครับท่านผู้ชม วันนี้อากาศดีมาก ปกติทุกวันประมาณนี้อาจจะลมจะแรงนะ แต่วันนี้กลับลมไม่มีนะครับ ทำให้คนมาเดินจับจ่ายซื้อของกันเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม เดินชมของอยู่ของกินไปเรื่อยๆ ครับท่านผู้ชม สมบัติพาท่านผู้ชมมาชมตลาดครับท่านผู้ชมวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับท่านผู้ชม สีขาวสีอะไร เป็นกางเกงยีนก็มีนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นกล้วยนะครับท่านผู้ชม กล้วยน้ำว้า น่าทานทั้งนั้นเลย รู้จักดีเจ้านี้ ส่วนใหญ่บ่าวสมบัติก็จะมาซื้อประจำนั่นแหละ กล้วยน้ำว้า บำรุงร่างกายดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม กล้วยน้ำว้า ของสดของแห้งนะครับท่านผู้ชม มีเยอะแยะไปหมดเลย คนคึกคักครับท่านผู้ชม วันนี้คนคึกคัก เนื่องจากว่ามีการส่วนราชการก็หยุดติดต่อกันหลายวันนะครับ 3-4 วันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ไปจนถึงวันอาทิตย์เลย หยุดยาวนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศแบบสบายๆ ตลาดสองฝั่งโขงเยอะบึงกาฬครับท่านผู้ชม ครับ คลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ภาพสวยๆ ทั้งนั้นเลย ภาพสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ตลาดเช้าครับท่านผู้ชม